อือหือ อือหือ เออ เออ นั่นแหละ ไทยเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมคีโมใหญ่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 
โอเคกันด้วยนะฮะนั่นๆก็ กราบสวัสดีสาวบักคีโม่ใหญ่ทั้งหลายกันด้วยนะฮะตอนนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วทีทีโนหนึ่งนะฮะนั่นนั่นอ่ะตอนนี้เราก็จะมาทำคลิปไร้สาระอีกแล้วฮะนั่นนั่นเอ๊ะวันวันๆทำคลิปไร้สาระฮะโอเคในเมื่อพร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องทีทีโนหนึ่งกันด้วยนะฮะนั่นนั่นไป มาแล้ว โห ไอพี่พงกูว่ามึงมาผิดที่แล้วมั้งเออมึงมาผิดที่แล้วไอ้นี่เป็นที่ Godzilla มันคงไม่กลัวมึงหรอกมึงเป็นผีเป็นอะไรเพราะ Godzilla มันไม่มีหูไงเออมึงจะร้องไปไม่ได้ไป โอ้โห เอ๊ะ มีแค่กระดูกกูบอกแล้วมึงมาผิดที่แล้วไอ้ พี่พงษ์ โอ้โห โดนตืบเขาให้อะไป อืม จับหักหักหักเรียบร้อยแล้ว โอ้โห โอ้ เอ้ย ตัวแค่เนี้ย เฮ้ย โอ้โห ทุกครั้งที่มันร้องขนกูก็ลุกทักทีนะฮะ อะไรวะทำไม Godzilla มึงไม่รีบขามันจบแล้ว เออจับแยกชิ้นส่วนอย่างนี้ปิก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 เรียบร้อยไป โอ้โห อะไรวะ อืม เนี่ยจบแล้ว อีกแล้ว อ๋อ หักจบแล้ว ตายไหม เรียบร้อย ตายฟรี เห็นไหม กูบอกแล้ว อุ้ย ทำไมโดนไฟเผาขนาดนี้มึงยังไม่ตายอ่ะ โอ้โห สุดยอดไอพี่โพงตัวนี้ Godzilla ของนาเวอร์แล้วล่ะไป โอ้โห เออจำไว้เนี่ย ดู โอ้โห มีแค่กระดูกทำไมไอ้ Godzilla มันทำอะไรไม่ได้ มันมีแค่กระดูกไหนไอ้ Godzilla มันทำไมมึงทำไม่ได้เลยโอ้โหมึงให้กูช่วยไหมเนี่ย ไป
Three,
อือหืออือหือ เออ เออนั่นแหละ ไทยแท้กู อือหือ จบแล้ว อ้าว อือหือ เรียบร้อยฮะ ตายเรียบ ถ้าผมเป็น Godzilla นะผมทำอย่างนี้เลยกิ๊กกิ๊กโอ้โหตรงนี้เลยจับ เรียบร้อยทำไม Godzilla มึงไม่ขาตั้งแต่แรกจบแล้วมึงทำไมกูกลัวขนาดนี้วะไป เนี่ย อีกแล้ว อืม ลองนัก เออ ว้าว ลองมาสิ ลองออกมาดังๆเลยฮะ โดนตืบดู กระดูกกระจายเลยไป หืม อย่าบอกนะว่ารวมตัวได้ ดูดู อย่าบอกนะ